แบบประเมินทักษะภาษาไทยชุดที่ 1 การประเมินทักษะด้านภาษาไทยระดับชั้นอนุบาล 3 ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำสั่งกันก่อนนะคะ ตอนที่ 1 ให้หนูๆคนเก่งฝึกอ่านคำที่กำหนดให้ โดยอ่านสะกดคำให้ถูกต้อง ตัวอย่างเช่นคำว่า ฝาชี ให้นักเรียนสะกดคำว่า ฝาชี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี อีกครั้งนะคะ ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี เด็กๆเข้าใจตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกอ่านคำ เด็กๆคนเก่งคะ คำไหนที่หนูอ่านให้ผู้ปกครองฟังได้ถูกต้อง ให้ผู้ปกครองทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของคำที่เด็กๆอ่านได้ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 อีกา อีกา ข้อที่ 2 ตำรา ตำรา ข้อที่ 3 สำเภา สำเภา ข้อที่ 4 ทำนา ทำนา ข้อที่ 5 มะละกอ มะละกอ ข้อที่ 6 สาธุ สาธุ ข้อที่ 7 ตะปู ตะปู ข้อที่ 8 กระทะ กระทะ ข้อที่ 9 โลมา โลมา ข้อที่ 10 ปีจอ ปีจอ ตอนที่ 2 หนูหนูคนเก่งเขียนคำตามรูปภาพให้ถูกต้อง หนูหนูคนเก่งเขียนคำตามรูปภาพให้ถูกต้อง ตัวอย่าง ปูนา ปูนา ปออูปู นออานา ปูนา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปออูปู นออานา ปูนา ถ้าเด็กๆเข้าใจตัวอย่างกันแล้ว เราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นาฬิกา นาฬิกา นออานารอจุราอิริ กออากา นาฬิกา อีกครั้งหนึ่งนะคะ นออานารอจุราอิริ กออากา นาฬิกา ข้อที่ 2 ดินสอ ดินสอ ดออินอดิน สออสอ ดินสอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดออินอดิน สออสอ ดินสอ ข้อที่ 3 กระเป๋า กระเป๋า กรออากระ เอปออาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า อีกครั้งหนึ่งนะคะ กรออากระ เอปออาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า ข้อที่ 4 ใบไม้ ใบไม้ ไม้ม้วนบอใบ ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ใบไม้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม้ม้วนบอใบ ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ใบไม้ ข้อที่ 5 หัวใจ หัวใจ หอไม้หันอากาศวอหัว ไม้ม้วนจอใจ หัวใจ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หอไม้หันอากาศวอหัว ไม้ม้วนจอใจ หัวใจ เมื่อเด็กๆทำแบบประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจทานคำตอบอีกหนึ่งครั้ง สวัสดีค่ะ